ตัวเองเป็นอาจารย์นะคะ แล้วก็ในชีวิตประจำวันอยู่กับคนที่เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ เป็นรองศาสตราจารย์หรือว่าด็อกเตอร์ทุกวัน แต่ว่า อยากจะบอกว่าไม่มีใครที่ที่ผ่านมาที่ที่เรียกว่าครูหรือว่าผู้ให้ได้เต็มปากเท่าอาจารย์ค่ะ อาจารย์ทำให้เห็นว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม ไม่ได้อยู่ไกลจนเราสัมผัสไม่ถึง แต่ว่า เราสามารถ น้อมน้อมจิตลงไปหาท่าน เอาท่านมาอยู่กับเราได้ อย่างที่อาจารย์บอกว่า พระพุทธเจ้าเป็นกัลยาณมิตรกับเรา อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด ที่ได้แล้วก็จะน้อมรับไปด้วยด้วยความปิติอย่างยิ่งค่ะอาจารย์
มาฟังธรรมที่อาจารย์บรรยายก็รู้สึกว่า อาจารย์บรรยายได้ได้น่าฟังเพราะว่า ได้ยกหลักของ ความความเป็นจริงแล้วก็หลักของวิทยาศาสตร์ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้มาให้พวกเราได้ฟังกันเพราะว่าการที่จะ ปรับความเชื่อหรือเปลี่ยนความคิดของคนแต่ละคนมันไม่ง่ายเพราะทุกคนก็จะมีอัตตาอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะคะ ถามว่า ตั้งแต่ โดยโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่า รู้สึกว่าการฟังธรรมจากที่อาจารย์บรรยายเนี่ย เป็นธรรมที่ตรงไปตรงมาไม่ได้มี ไม่ได้มี การใส่คติหรือหรือความคิดเห็นส่วนตัวลงไปเพิ่มเติมก็เลยรู้สึกว่าเหมือนได้ฟังสาร สิ่งที่อาจารย์นำมาบอกเนี่ย นำนำมาจาก พระพุทธเจ้าแล้วก็นำมาบอกพวกเราให้อีกต่อหนึ่งนะคะ
ขอโทษนะครับที่พูด ไม่ค่อยออกนะครับเป็นความรู้สึกจริงๆครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมอยู่กับ ความเชื่อมาตลอดครับ เชื่ออย่างนั้นเชื่ออย่างนี้นะครับ แล้วผมก็อ่านหนังสือ ก็อยู่มากับความคิดอีกครับ คิดว่าเป็นอย่างนั้นคิดว่าเป็นอย่างนี้ นะครับก็คิดมาตลอดแล้วก็เชื่อตลอดครับ อยู่กับความเชื่ออยู่กับความคิดมาห้าสิบห้าปีครับ อายุผมห้าสิบห้าพอดีครับ วันนี้ผมได้เจอความจริงครับอาจารย์หลังจากเข้าอบรมครับ ผมก็ได้เจอความจริงที่อาจารย์พูดนะครับ ได้รู้จักหลายๆอย่างนะครับ สิ่งง่ายๆรอบตัวนะครับคำบางคำนะครับ ไม่ว่าเป็นคำว่ากุศลอกุศล ไม่ว่าคำว่ากรรมนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนผม ผมไม่รู้ความจริงครับ ผมได้แต่รู้แต่ความเชื่อ ได้แต่ความคิดครับ และสิ่งหนึ่งที่อาจารย์พูดนะครับว่า อาจารย์บรรยายห้าวัน ห้าแสนคำ ถ้ามีสักคำที่โดนใครสักคน อาจารย์ถือว่าคุ้มครับ อาจารย์ครับ อาจารย์คุ้มเลยครับ โดนผมครับหนึ่งคำครับจริงๆเลยครับ คำว่าทุกข์ฟรีครับอาจารย์ ผมทุกข์ฟรีมาเยอะเลยอาจารย์ ผมทำธุรกิจก็ประสบความสำเร็จนะครับมีกำไรทุกปีครับ ผมก็ไปสร้างพระไปสร้าง กุศลต่างๆนะครับ แต่ผมขาดทุนเรื่องทุกข์มาทุกปีครับอาจารย์ขาดทุนตลอดเลยครับ ผมทุกข์ได้ทุกเรื่องครับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ เหมือนที่อาจารย์ว่านะครับลูกกลับไม่เป็นเวลาก็ทุกข์ ทุกเรื่องธุรกิจทุกเรื่องลูกน้องทุกๆเรื่องครับ ทุกไปหมดครับ ตอนนี้ผมเอาใหม่แล้วครับอาจารย์ ผมจะ ผมไม่ได้ดับทุกข์ได้นะอาจารย์ แต่ผมจะทุกข์เรื่องที่เป็นสาระได้ไหมอาจารย์ จะทุกข์ที่มีเหตุที่มีผลถ้าจะทุกข์นะอาจารย์ แต่ผมจะไม่ทุกข์สเปะสปะแล้วครับ ผมจะทุกข์ หรือถ้าสิ่งไหนที่ผมไม่รู้ว่าจะทุกข์ได้ไหมผมจะขออนุญาตโทรมาถามอาจารย์นะครับ จริงๆครับผมเข้าใจจริงๆวันนี้ ผมชอบครั้งแรกเลยที่อาจารย์เข้ามาครั้งแรกแล้วอาจารย์พูดอันบอกว่า คุณจะศึกษาที่ไหนมา คุณจะเรียนอย่างไรมาไม่เป็นไร อาจารย์จะพูดเฉพาะความจริง ผมเริ่มสะดุดครั้งแรกเลยว่าอาจารย์จะพูดเฉพาะความจริง ผมก็จะนั่งผมตั้งใจว่าอธิษฐานว่าผมจะนั่งฟังทั้งห้าวันครับ แต่ผมก็ได้ครับ ครับขอบคุณครับ
อนุโมทนาสาธุครับ
ข้อสุดท้ายครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมไม่กล้าพูดอะไรดังๆนะครับ จะเป็นการโอ้อวดนะครับ แต่ผมจะลำพึงลำพันกับตัวผมเองครับ พูดเบาๆครับ ให้กล้องอยู่ในหัวใจผมตลอดครับว่า ผมไม่เสียชาติเกิดเลยครับ ที่ผมได้รู้จักพระพุทธศาสนาครับ ขอบพระคุณครับ
สาธุครับ
ก็คิดว่าตัวเองก็ได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็พยายามปฏิบัติตามที่ได้เรียนมา ศึกษาเองบ้างไปฟังจากคนโน้นคนนี้บ้าง รักษาศีลพยายาม นั่งสมาธิ แต่ไม่เคยเข้าใจ หรือไม่เคยรู้ว่า จริงๆพระพุทธองค์สอนอะไร จนมาเข้าคอร์สนี้ ได้เห็น ครบ ถึง ทุกๆส่วน ที่จะเดินไปถึงทาง ถึงความสุขที่แท้จริงนะคะ
แล้วก็ดูในเรื่องอิสระจากอวิชชา ก็จากที่ภาวนามาเป็นปีดูแผ่นนี้แล้วรู้สึกตาสว่างขึ้นมาทันทีที่อาจารย์บอกว่า คือถ้าน้ำมันเน่าต่อให้มันมีฟองก๊าซอยู่ ต่อให้เติมน้ำสะอาดไปยังไงมันก็ไม่สะอาดถ้าพื้นบ่อมันยังเน่าอยู่ เราก็รู้เลยว่าถ้าภาวนายังไงถ้ายังไม่รักษาศีลกายวาจาใจไม่บริสุทธิ์มันก็ยังไม่เกิดปัญญาหรอกมันก็ยังไปไหนไม่ได้ เลยรู้สึก ศรัทธาอาจารย์มาตั้งแต่วันนั้น
ก็มาในครั้งนี้ประโยชน์ที่ได้รับมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ก็เลยอยากไป
คือจริงๆภาวนามา หกเกือบเจ็ดปีแล้วแต่ไม่เคยเห็นว่า ทุกข์จริงๆแล้วเราทุกข์อ่ะเราทุกข์ตลอดเวลาที่อาจารย์ชี้ให้ดูอะไรเงี้ย วันที่สามอะค่ะเริ่มเห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วเราบีบคั้น มันทุกข์อยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งหายใจ รู้สึกว่ามันมีแต่ทุกข์เท่านั้นอะที่มันเกิดอะไรเงี้ยแต่เราไม่เคยเห็นเลยอะไรเงี้ยแต่อาจารย์ชี้ให้เห็นอะไรเงี้ย แล้ว เมื่อสักครู่ที่อาจารย์เปิด ตอน พระคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกมันก็เข้าไปอินนะมันก็เห็นว่า กลับมาเป็นผู้สักแต่ว่าดูได้ จากก่อนหน้านี้จะอินตลอดร้องไห้อะไรเงี้ยจนพอมันถอยออกมาเป็นสักแต่ว่าดูสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าได้เห็นพอได้ยินเสียงเพลงมันก็ปรุงใช่ไหมคะ มันรู้สึกว่า มัน มันพอเป็นสักแต่ว่าดูเราก็ไม่เข้าถึงใจใจมันก็ทำงานมันก็เห็นกระบวนการทำงานอยู่แต่มัน มันไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงมันไม่ออกมาทางน้ำตาค่ะมันแค่รู้แค่รู้แค่รู้อะไรเงี้ย แล้วก็การปิดวาจาก็ได้ประโยชน์เหมือนกันค่ะตอนทานอาหาร เมื่อวานเนี่ยค่ะที่ที่ได้ไปเห็นว่าจริงๆแล้วเราทานอาหารด้วยความโลภโลภะด้วยตัณหามาตลอดเวลาเลยอะไรเงี้ยนับหนึ่งสองสามแล้วก็หายใจเข้าหายใจออกแล้วก็ใส่ปากแล้วก็เคี้ยว ตอนที่ใส่ปากมันโผล่ขึ้นมาแบบเฮ้ย ตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งกี่ปีเนี่ยเราทานอาหารด้วยความอยากด้วยตัณหามาตลอดเวลาเลยเราอยากกินนั่นเราอยากกินนี่เราก็กินกินกินเข้าไปอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเราไม่เคยรู้สึกตัวมาก่อนเลยไม่เคยมีสติในการกินมาก่อนเลย มันรู้สึกว่าอ๋อ นี่แหละที่เรากินอย่างมีสติจริงๆอะไรเงี้ย น้ำตาแทบจะแบบน้ำตาร่วงเลยมันกินไม่ลงอะ <laughs> มันรู้สึกว่าโอ้ยตายแล้วที่ผ่านมานี่ฉันกินด้วยตัณหามาตลอดเวลาเลยอะไรเงี้ย ดูแล้วมันอย่างที่พระอาจารย์บอกอ่ะมัน เราหลงอ่ะหลงมาตลอด หลงกินหลงทุกสิ่งอย่างหลงมาตลอดเลยอะไรเงี้ย ประโยชน์ที่ได้รับมีมากค่ะแล้วก็สร้างสัมมาทิฏฐิได้ดีมากเลยอะไรเงี้ยรู้สึก
ครั้งหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่า พราหมณ์ทั้งหลาย เป็นผู้ที่ไม่รู้ว่ากลางวันคือกลางวัน ไม่รู้ว่ากลางคืนคือกลางคืน แต่ตถาคต รู้ว่ากลางวันคือกลางวัน กลางคืนคือกลางคืน คนฟังท่านไม่ออก คนทั้งหมด อยู่กับกลางคืน แต่บอกว่าเป็นกลางวัน จิตของเขาเต็มไปด้วยอวิชชา หลงอยู่ในการกระทำทุกอย่าง แต่กลับนึกว่าตัวเองรู้ แต่ตถาคตเป็นผู้ที่รู้ว่ากลางวันคือกลางวัน ก็คือวิชชาและวิมุตติ ตถาคตรู้ว่ากลางคืนคือกลางคืน ปุถุชนผู้ยังมีอวิชชาหนาแน่น อยู่กับความมืด ก็ปฏิบัติไปนะครับตามมรรค แล้วก็จะพบว่า กลางวันคืออะไร จะได้ไม่อยู่ในกลางคืนแต่คิดว่ากลางวัน อย่างน้องคนนี้ เขาได้เห็นแล้วว่ากลางวันคืออะไร